วันนี้เวลา 9:11 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นจังหวัด Khon Kaen ในการพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์รางวัลพระธาตุพนมทองคำรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นรางวัลสีมอดินแดงและรางวัลศรีกัลปพฤกษ์โอกาสนี้สภามหาวิทยาลัยขอนแก่นขอพระราชทานทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายปริญญาแพทยศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีและมีผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรระดับปริญญาตรีโทเอกและประกาศนียบัตรบัณฑิตรอบเช้าและรอบบ่ายรวม 9,173 คนโอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าบัณฑิตที่แท้นั้นจะต้องถึงพร้อมด้วยคุณสมบัติสำคัญคือเป็นผู้ที่มีความรู้ดีความคิดดีและมีจิตใจดีทั้ง3ประการนี้บัณฑิตจะต้องหมั่นฝึกฝนให้มีอย่างครบถ้วนและต้องใช้ให้ประกอบกันไปทุกส่วนจะละเลยสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้เพราะการใช้ความรู้โดยปราศจากความคิดจะทำให้ไม่สามารถนำความรู้อันเป็นหลักวิชาไปปรับใช้ให้บังเกิดผลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขณะเดียวกันการใช้ความคิดโดยไม่ได้ตั้งมั่นอยู่บนพื้นฐานของความรู้ก็อาจทำให้เกิดความบกพร่องละหลวมในวิธีคิดซึ่งอาจส่งผลให้ทำงานผิดพลาดได้ที่สำคัญหากบุคคลใช้ความรู้ความคิดโดยปราศจากจิตใจที่มั่นในสุจริตเป็นเครื่องกำกับก็อาจเห็นผิดเป็นชอบนำความรู้ไปใช้ในทางที่ไม่ถูกไม่ควรอาจจะส่งผลร้ายทั้งแก่ตนแก่สังคมและแก่ประเทศชาติได้
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของมหาวิทยาลัยขอนแก่นประจำปีนี้ ขอแสดงความชื่นชมกับบัณฑิตทุกคนที่ได้รับเกียรติและความ
ต่อมาเวลา 16:04 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารสัตววิทยรักษ์โรงพยาบาลสัตว์ศูนย์สุขภาพวิจัยและชันสูตรโรคสัตว์คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นที่พระราชทานชื่อซึ่งมีความหมายว่าอาคารซึ่งเป็นสถานที่รักษาสัตว์และให้ความรู้เรื่องสัตว์เป็นอาคาร 5 ชั้นรองรับสัตว์ป่วยได้มากกว่า 300 รายต่อวันแยกเป็นสวนรักษาสัตว์เลี้ยงและสวนรักษาสัตว์ใหญ่มีห้องอายุรกรรมศัลยกรรมเคมีบำบัดธาราบำบัดห้องชันสูตรโรคห้องปฏิบัติการวิจัยห้องบรรยายและห้องปฏิบัติการสนับสนุนการบริการตรวจวินิจฉัยโรคเพื่อรองรับการเป็นศูนย์สุขภาพสัตว์ในอนุภาคลุ่มน้ำโขงในอนาคต